ยิ่งมีปืนนะครับ ใจยิ่งต้องนิ่งนะครับ คนที่มีปืนใจนิ่งที่สุดละครับไม่มีใครที่อยากจะเอ้ย วันนี้กูได้ใบอนุญาตพกปืนมาแล้วเว้ย ยิงมั่วๆเงี้ยไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวกปืนแปลงนี่แหละ ถ้าโดนยึดไปตรวจสอบ กว่าจะได้ปืนคืน ปืนกลับมาถึงเราเนี่ยปืนยับเยินหมดแล้วนะครับ ท่านใช้วิธีการตรวจสอบอะไรของท่านไม่รู้แหละ แต่ท่านเอาปืนไปตรวจสอบเนี่ยดีไม่ดีนะครับ ถ้าก่อเหตุเนี่ยอาจจะโดนเพิกถอนใบอนุญาตโดนยึดปืนไปอีก ใครมันอยากจะเอาปืนที่ตัวเองซื้อมาไปก่อเหตุล่ะครับ ไม่มีหรอก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับจารย์เดียใน Channel จารย์เดีย Firearm นะครับ อันนี้ก็มีประเด็นใหญ่ดราม่าซึ่งก็ได้ติดตามข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มีมาตรการออกมามากมายนะครับ ในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีการประโคมข่าวอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็มีมาตลอดนะครับในส่วนของเรื่องการใช้อาวุธปืนทำร้ายกันนะครับตั้งแต่ข่าวกำนันท่านหนึ่งนะครับ มีเมื่อหลายวันก่อน จนมากระทั่งถึงเหตุการณ์กราดยิงที่สยามพารากอนนะครับ ตัวผมเองนั้นก็เคยไปที่สยามพารากอนอยู่เพียงครั้งสองครั้งนะครับ เนื่องจากเป็นคนบ้านนอกนะครับ ก็เข้ากรุงทีก็อยากจะลองไปดูอะไรสวยๆงามๆนะครับ ดูลาบ้างนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับ มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ วันนี้ก็จะมาเล่าประเด็นเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรต่างๆ นานาเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ เนื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงนะครับ หรือว่ารัฐมนตรีที่มาดำรงตำแหน่งนะครับที่จริงผมก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องนักการเมืองเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีประเด็นจริงๆ เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับ ในส่วนของอาวุธปืนนะครับ ก็มีการจัดการอย่างจริงๆจังๆ โดยมีมาตรการมาเยอะแยะมากมายท่านก็สามารถไปติดตามในข่าวได้ แต่วันนี้ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับมาตรการระยะสั้นๆ แล้วก็อยากจะแสดงความรู้สึกนะครับอยากจะแสดงความรู้สึกพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องปืนครับสิ่งที่เรารักเราชอบเนี่ยถ้ามันมีใครมาแตะต้องเราก็อยากจะออกมานำเสนอที่เห็นอยู่ตรงหน้าของท่านนี้นะครับ ก็คือปืนทั้งหมดนี้คือปืนกล็อกนะครับ ที่จริงผมมีที่เป็นบีบีกันนะครับ หลายตัวมากนะครับ ในส่วนของบีบีกันนะครับ ปืนกล็อกตัวนี้เป็นกล็อก 18C นะครับ ไม่มีแมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปืน blank gun นี่ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับ หนักหน่วงจริงในเรื่องของ blank gun ส่วนอื่นๆก็ลดหลั่นลงมานะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ ไม่มีแมกกาซีน นี่ก็ปืนจริง ได้รับผลกระทบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะครับ ปืนเคลียร์ทั้ง 3 กระบอกนะครับ มีทั้งส่วนของ BB gun blank gun แล้วก็ปืนจริง เดี๋ยวผมขอเล่า 8 มาตรการนะครับ ระยะสั้นๆที่สำนักข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้สรุปมาเป็นระยะสั้นนะครับเป็นระยะสั้น ส่วนระยะยาวนี่ก็จะน่าจะหนักกว่านี้นะครับ ระยะสั้นก็คือ1นะครับงดออกใบอนุญาตให้สั่งนำเข้าหรือค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนทุกชนิด ทั้งผู้รับใบอนุญาตรายเดิมและรายใหม่โอ้อันนี้ เดือดร้อนเลยนะครับสำหรับ ร้านค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับนี่ที่ผมซื้อมาจากร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มออนไลน์ช้อปปี้หรือร้านปืนที่ผมซื้อด้วยประจำ นะครับ สั่งทางไลน์ทางอะไรบ้างเนี่ยเขาใช้คำว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BB gun หรือ blank gun หรือปืนอัดลมอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ ห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาดนะครับ แม้แต่ปืนแก๊ปปืน ที่เด็กเล่นปืนเสียงเปล่าที่จะเนี่ยยิ่งช่วงใกล้ออกพรรษาเนี่ยเด็กๆชอบซื้อมาเล่นกันนะครับ ยิ่งต้องห้ามเลยนะครับ ห้ามนำเข้านะครับ ซึ่ง บีบีกันบางตัวเนี่ย blank gun บางตัวเนี่ยราคาสูงขึ้นไปเลยทันทีนะครับ ข้อที่2นะครับ ขอให้ผู้ครอบครอง blank gun บีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนที่อาจจะดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้ ให้นำไปแสดงและทำบันทึกต่อนายทะเบียนอาวุธปืนตามภูมิลำเนา ในส่วนนี้ผมถ้ามันมีมาตรการออกมาผมจะ นำไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมมีความ บริสุทธิ์ใจนะครับ บริสุทธิ์ใจที่จะครอบครองอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านอนุญาตให้ครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผมพร้อมนะครับที่จะ ทำตามที่ท่านสั่ง นะครับ แต่ ความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอน ครับ ความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอน อย่างตัว blank gun เนี่ยเขาจะมี serial number นะครับ มี serial number ตอนที่ซื้อปืนทางร้านก็ดำเนินการขอสำเนาบัตรประชาชนนะว่ามีการซื้อขาย บุคคลนี้ซื้อ ปืน blank gun จากร้านเรา ยี่ห้อ 1234 serial number อะไรนะครับ ถ้ามีการนำไปแปลงไปอะไรเนี่ยร้านอาจจะมองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เป็นการป้องกันตัวเองอีกทางหนึ่งแต่ ผมก็อยากไปแสดงความบริสุทธิ์ใจเหมือนกันว่าเท่าที่ผมซื้อมาเนี่ยเห็นไหมครับ ปากกระบอกของ blank gun ผมก็ยังเป็นรูตันอยู่นะครับ ไม่ ได้เอาไปดัดแปลงอะไรนะครับลำกล้องก็ยังเป็นสีดำอยู่นะครับ ไม่ใช่สีเงินอย่างในข่าวนะครับ ตัวนี้เป็น Glock 17 ซื้อมาก็ หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาท ถ้า เอามาไว้ฝึกอย่างที่ผมบอกครับผมมี blank gun ไปทำไมผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วถ้าท่าน อยากจะไปย้อนดูก็ไปย้อนดูได้นะครับผมเอาไว้ฝึก grip นะครับบางทีเราไม่อยากใช้ปืนจริงมันอันตรายนะส่วน blank gun เนี่ย นะครับ grip ปืน จัดศูนย์ นะประมาณนี้นะครับ ส่วนบีบีกันก็เอาไว้ยิงเป้าเล่นๆนะครับเนื่องจากกระสุนมันราคาถูกเติมแก๊สเข้าไปเต็มแม็กเนี่ย นี่ไม่มีกระสุน นี่แมกกาซีนของปืนบีบีกันนะ เติมแก๊สเข้าไปเต็มแม็กเนี่ยยิงได้ 2-3 แม็กแม็กหนึ่งก็ยิงได้ 20-30 นัด ก็เอาไว้ฝึกยิงเป้าที่บ้านครับฝึกเหนี่ยวไก แล้วก็ไม่อันตรายเสียงก็ไม่ดังมากนะครับ แต่เขามองว่ามันคือสิ่งเทียมอาวุธปืนจะต้องนำไปขึ้นทะเบียนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นทะเบียนยังไงเพราะว่ามันไม่มีเลข มาให้ไม่มีเลขทะเบียนมาให้ซึ่ง วัสดุอะไรต่างๆเนี่ย แตกต่างจากปืนแบล็งกันและปืนจริงมากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าอย่างลำกล้องเนี่ยก้องแก๊งมากครับวัสดุไม่ได้ เพียงพอที่จะเอาไปทำอาวุธปืนได้ครับแต่ถ้าท่านมองว่าบีบีกันเป็นสิ่งที่จะเอาไปดัดแปลงได้ก็ไม่รู้ว่าท่านจะออกมาตรการแบบไหนออกมานะครับ ข้อที่3นะครับ กรมศุลกากรตรวจสอบการนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยเฉพาะแบล็งกัน ก็ไม่เป็นไรครับก็ตรวจสอบ ก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านปืนนะครับ ส่วนตัวที่คนที่ครอบครองอยู่ก็เตรียมตัวนะครับ ข้อที่4ให้กกท.ซึ่งกำกับดูแลสนามยิงปืน ที่จดทะเบียนเป็นสมาคมกีฬาทั่วประเทศให้มีการกวดขันตรวจสอบทั่วประเทศดังนี้ ห้ามผู้มีอายุไม่เกิน 20 ปีเข้าสนามยิงปืนยกเว้นแต่ได้รับอนุญาต ตามระเบียบการกีฬาแห่งประเทศไทยกรณีที่เป็นนักกีฬาที่อายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับต้องเข้าไปซ้อมยิงปืน เช่นนักกีฬายิงปืนทีมชาติอะไรเงี้ยนะครับสามารถเข้าสนามยิงปืนได้ อาวุธปืน ที่จะไปยิงในสนามยิงปืนได้จะต้องมีทะเบียน นะครับ และต้องตรงกับผู้ที่มาใช้บริการห้ามยืมปืนเพื่อนไปยิงในสนามนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาด ผมก็ใช้แต่ปืนตัวเองยิงได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถยืมปืนเพื่อนไปยิงได้ ห้ามนำกระสุนปืนออกภายนอกสนามเด็ดขาดนะอันนี้ก็คือกรณีที่เราไปยิงปืนแล้วเราซื้อกระสุนเรายิงไม่หมดเนี่ยเขาห้ามนำออกมาครับอาจจะฝากสนามยิงปืนไว้ไม่รู้ว่าเขารับฝากหรือเปล่านะครับต้องไปถามอีกที ว่าเขารับฝากหรือไม่นะครับ สำหรับกรณีสนามยิงปืนในการกำกับดูแลส่วนของราชการ สนามยิงปืนพวก สนามยิงปืนตำรวจสนามยิงปืนอสสนามยิงปืนกองทัพอะไรเงี้ยนะครับ ที่กำลังเป็นข่าวอยู่นี่ก็น่าจะเป็น สนามยิงปืนของกองทัพ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ของส่วนราชการขอให้ดำเนินการกวดขันตรวจสอบให้ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการและข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกันนะครับ ที่จริงสนามยิงปืนบางที่มันก็ไม่มีคนดูแลนะอย่างสนามบางสนามที่ผมไปยิงเนี่ยก็ไม่มีคนดูแลนะครับ ก็สามารถไปยิงได้เลยบางทีเราชาวบ้านอะไรเงี้ย ก็สามารถเข้าไปยิงได้นะครับเอาปืนใครมายิงก็ได้ไม่มีมาตรการควบคุมดูแลเพราะว่า งบประมาณมันน้อยครับสนามยิงปืน มายิงแต่ละทีเนี่ยเขาเก็บหลัก ร้อยนะครับเก็บหลักร้อยถ้าไม่มีใครมาสมัครสมาชิกอย่างเงี้ย ซึ่งคนมีปืนมันก็น้อยอยู่แล้วใครจะมาสมัครสมาชิกอยู่นั่นนะครับ ซึ่งมันก็เขาก็ไม่มีงบประมาณเขาก็ไม่มีคนไม่มีเงินจ้างคนมาดูแล ก็เป็นคนรักปืนเป็น เจ้าของพื้นที่นะครับที่มาดูแลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสนามยิงปืนเขาไม่มีงบประมาณอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะไปซ้อมยิงปืนทีนี้ก็คง ลำบากนะครับลำบาก ข้อที่5ครับให้ผู้ว่าทั่วประเทศและผบ.ตร.งดออกใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว อันนี้กรณีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย คนจะเป็นคนที่ อนุญาตให้มีใบป.12 หรือใบอนุญาต พกอาวุธปืนติดตัว นะครับในภาคของทั้งประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าท่านเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือว่าเป็นในเครื่องแบบเนี่ยก็ต้องแต่งเครื่องแบบถึงจะสามารถพก ข้างนอกได้นะครับ ในประเทศนี้น่าจะมีแค่อาชีพเดียวนะครับที่สามารถพก อาวุธปืนไปได้ตลอดนะครับ ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับหรือพวกชลบนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถพกแบบเปิดเผยได้หรือไม่ แต่เท่าที่เห็นก็จะมีอาชีพตำรวจนะครับแต่ถ้าท่านเปลี่ยนชุดเป็นชุดคนธรรมดาแล้วท่านก็ไม่มีสิทธิ์พกอยู่ดีนะครับเว้นแต่ว่าท่านจะไปพูดคุยหรือเคลียร์กันเองกับ คนในหน่วยงานของท่านนะครับบางทีตำรวจหลายๆท่านตำรวจนอกเครื่องแบบหรือว่าตำรวจ ที่แต่งชุดธรรมดาเขาก็พกซ่อนภายในนะครับเขาไม่พกให้เห็นภายนอก อันนี้ถ้ามีคนการตรวจค้นอะไรเขาคงจะเคลียร์กันได้เพราะว่าเขาเป็นอาชีพเดียวกันเว้นแต่ว่าท่านจะไปก่อเหตุยิงใครที่ ผิดกฎหมายนะครับหรือว่าไปทำของผิดสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้ท่านน่าอาจจะโดนแต่ว่าถ้าท่านพกไปไม่มีใครว่าท่านหรอกครับแต่ก็บางท่านก็ป้องกันตัวเองไว้ก็จะไปขอใบพกไว้พ่อผมเป็นตำรวจมาตลอดชีวิตเนี่ยไม่เคยพกปืนแล้วก็ไม่มีใบพกปืนเลยนะครับ บางทีท่านจะเก็บไว้บ้านถอดแมกกาซีนอะไรออกเรียบร้อยหรือถ้าอยู่สวนบางทีก็ ใส่กระสุนไว้เต็มแม็กเอาไว้ป้องกันเฝ้าไร่เฝ้าสวนนะครับ แต่ก็ไม่ได้พกไปโน่นมานี่ด้วยนะครับข้อที่6นะครับกระทรวงมหาดไทยไม่มีนโยบายดำเนิน โครงการอาวุธปืนสวัสดิการให้ประชาชนทั่วไปยกเว้นแต่เจ้าพนักงานของรัฐ ที่จำเป็นต้องมีคนละ1กระบอกห้ามโอน โอ้นี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่เห็นด้วยว่าออกใบป.3 ให้กับประชาชนทั่วไปซื้อปืนโครงการนะครับแต่หมายถึงว่าให้มีคนละ1กระบอกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับห้ามโอนเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าบางที พ่อผมเนี่ยมีปืนหลายกระบอกแล้วก็อยากส่งต่อให้ลูก นะผมก็รออยู่นะครับว่าพ่อ มีปืน365ท่านจะโอนให้ นะครับก็รออีกประมาณ2ปีเนี่ยถ้าห้ามโอนเนี่ยก็คงไม่ได้ปืนกระบอกนั้นแล้วนะครับ อันนี้กรณีนี้เขาน่าจะมองประเด็นว่ามีข้าราชการบางส่วนมีสิทธิ์ซื้อปืนสวัสดิการแล้วนำปืนไปขายต่ออะไรเงี้ย นะครับเขาก็เลยมองว่าการให้มีคนละหนึ่งกระบอกแล้วก็ห้ามโอนเนี่ยมันจะทำให้ข้าราชการก็ถือ ปืนไว้แค่กระบอกเดียวแล้ว ก็ไม่นำปืนนั้นไปส่งต่อหรือขายต่อให้ผู้อื่นนะครับ เว้นแต่ว่าจะ เป็นมรดกตกทอดอะไรเงี้ยนะครับ วุ่นวายแน่นอนนะครับในเรื่องนี้นะ ส่วนให้มีคนละหนึ่งกระบอกนี้ผม ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับบางทีผมอยากจะมีปืนลูกซองบ้าง มีปืนสั้นบางคนซื้อปืนสั้น.22มาไม่สามารถปกป้องชีวิตและทรัพย์สินได้ก็อยากมี9 มม.หรือว่ามีลูกซองอะไรเงี้ยไว้ในบ้าน ครับบางทีเรา คือมันไม่ให้พกอ่ะเข้าใจไหมครับ คือมันไม่ให้พก ถ้าจะมีไว้แค่กระบอกเดียวแล้วเอาไว้ที่บ้านแล้วถ้าคนที่แบบมีบ้านหลายหลัง ถ้าผมแบบไม่ให้ผมพกนะผมมีบ้าน10หลังสมมตินะครับ ผมก็จะเอาไว้ที่บ้านหลังละ1กระบอกสมมติ1กระบอก แล้วจะไม่ให้กระบอกเดียวเนี่ยแล้วถ้าผมต้องไปบ้านอีกหลังนึง ผมก็ต้องเอาปืน ติดตัวไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับถ้ามองว่าห้ามเอาติดตัวไปหรือพกไปเนี่ยถ้าผมไปบ้านอีกหลังนึงอยู่คนละจังหวัดเนี่ย มันจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับคือการห้ามพกเยอะเนี่ยมัน ห้ามมีเยอะเนี่ย ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ มีเยอะมีน้อยไม่สำคัญครับ อยู่ที่คนมากกว่า มีเยอะมีน้อยไม่สำคัญนะครับอยู่ที่คนมากกว่า คนที่เอาไปก่อเหตุเนี่ย เขาไม่มามองปืนถูกกฎหมายหรอกครับไม่อยู่ในสายตาเลยเอาไปมองพวกอย่างเงี้ยนะครับเอาไปแปลงไปดัดแปลงไปทำนู่นนี่นั่นให้มันยิงได้ให้มันใช้กระสุนจริงได้ มากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะให้มี หลายกระบอกนะครับ คนที่มีปืนถูกกฎหมายเนี่ยเขาไม่คิดจะเอาไปยิงใครมั่วซั่วแล้วครับ ถ้าท่านไปไล่ดูข่าวนะ ไม่มีปืนไหนที่ถูกกฎหมายแล้วเป็นชื่อเจ้าของคนนั้นไปก่อเหตุนะครับ ผมว่ามีให้ 1% แล้วกันในกรณีที่ มีเหตุอาชญากรรมยิงกันอะไรทั้งหมดเนี่ย ผมให้แค่ 1% นะครับที่เป็นปืนตัวเองและชื่อตัวเองนะครับที่ไปก่อเหตุ แต่ถ้ายิงพอเอาปืนที่เป็นชื่อตัวเองไปยิงปุ๊บ โดนอะไรครับ โดนยึดปืนครับโดนยึดปืนโดนเอานู่นนี่นั่นไปตรวจสอบ แล้วปืนที่เราซื้อมาเนี่ยแต่ง ทั้งซื้อมาก็แพงแล้วใช่ไหม ศูนย์เนี่ยก็ หลายพัน นี่ก็หลายพันแต่งนู่นนี่นั่น ถ้าโดนยึดไปตรวจสอบ กว่าจะได้ปืนคืนปืนกลับมาถึงเราเนี่ยปืนยับเยินหมดแล้วนะครับ ท่านใช้วิธีการตรวจสอบอะไรของท่านไม่รู้แหละแต่ท่านเอาปืนไปตรวจสอบเนี่ยดีไม่ดีนะครับถ้าก่อเหตุเนี่ยอาจจะโดนเพิกถอนใบอนุญาตโดนยึดปืนไปอีกใครมันอยากจะเอาปืนที่ตัวเองซื้อมาไปก่อเหตุล่ะครับไม่มีหรอก หรือถ้าท่านเคยเห็นปืนมีทะเบียนก็ก่อเหตุได้เหมือนกันท่านไปดูอีกทีนะครับอาจจะเป็นปืนผิดมือก็ได้ท่านลองดูปัญหาตรงนี้ปัญหาแก้ปัญหาปืนผิดมือนะ ยืมปืนเพื่อนปืนพี่ปืนพ่อปืนแม่ ไปก่อเหตุเนี่ย ท่านมีมาตรการในการ จัดการตรงนี้ยังไงไม่ใช่มาจำกัด ออกใบอนุญาตที่ถูกกฎหมายเนี่ยให้น้อยลงไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมไม่เห็นด้วยจริงๆนะครับเพราะว่า บางคนเขาอยากมีปืนเนี่ย ไม่จวนตัวจริงๆเขาก็ไม่ยิงหรอกครับเขาไม่อยากที่จะสูญเสียของรักของหวงไปนะครับ บางทีเนี่ยผมคิดแล้วคิดอีกนะบางทีมันจะมีเหตุการณ์แบบสักช่วงหนึ่งในชีวิตแหละคนเราเจอคนแบบกวนจริงๆ แต่ก็อดนะครับอดทนจริงๆนะครับ แต่ก็คิดถูกแล้วที่ไม่ใช้นะครับก็เอาไว้อย่างนี้แหละ นะครับ ต้องแบบ ยิ่งมีปืนนะครับใจยิ่งต้องนิ่งนะครับคนที่มีปืนนะใจนิ่งที่สุดละ ครับไม่มีใครที่อยากจะเอ้ย วันนี้กูได้ใบอนุญาตพกปืนมาแล้วเว้ย ยิงมั่วๆเงี้ยไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวกปืนแปลงนี่แหละ อันนี้ไม่ใช่ปืนแปลงนะผม <laughs> นี่ปืนแบงค์นะครับปืนที่แปลงมา ทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวกอย่างนี้แหละที่ชอบกร่างนะครับพวกที่ไม่มีสิทธิ์แต่อ้างว่าตัวเองมีสิทธิ์นะ พวกนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับพวกนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับ ถ้าแบบยิ่งแบบมากร่างมาอะไรเนี่ยเจอของจริงเข้าไปนะครับ อาจจะนู่นนะครับ ไปหวันนะครับ ขึ้นสวรรค์นะครับข้อที่7นะครับข้อที่7ให้นายทะเบียนงดการออกใบอนุญาตสั่ง นำเข้าอาวุธปืนของร้านค้าอาวุธปืน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโอ้นี้ ร้านค้าอาวุธปืนน่าเห็นใจนะครับร้านค้าอาวุธปืนเนี่ยท่านมีโควต้าในการสั่งนำเข้าอาวุธปืนเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับ ยิ่งน้อยเขาก็ ราคาเขาก็แพงขึ้นไปอีกนะครับราคาเขาก็แพงขึ้นไปอีก นะเพราะว่าเขาต้องเอาทำกำไรให้ร้านเขาอยู่ได้ยิ่งมางดนำเข้าอาวุธปืนนี้เขาก็ไม่มีปืนขาย ร้านค้าอาวุธปืนนี่น่าเห็นใจแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องปืนสวัสดิการนะปืนสวัสดิการเนี่ยให้มีคนละหนึ่งกระบอกนี้ ในข้อที่6เนี่ย ผมว่ายังไง ปืนสวัสดิการขายไม่หมดหรอกครับถ้าจะให้ข้าราชการมีแค่หนึ่งกระบอกนะคนละหนึ่งกระบอกนะยังไงเขาก็ขายไม่หมดเดี๋ยวก็จะมีการ โต้แย้งกันอีกทีนะครับในส่วนนี้แต่ส่วนของร้านค้าอาวุธปืนนี่น่าเห็นใจมากนะครับ ต้อง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ข้อที่ 8 ขอความร่วมมือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงดิจิทัลปราบปรามและปิดเว็บไซต์เพจออนไลน์ ที่ซื้อขายอาวุธปืนเถื่อนและสิ่งเทียมอาวุธปืนดัดแปลงเป็นอาวุธปืน โดยขอให้รายงานผลทุก 15 วัน อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับ ข้อที่ 8ปราบปรามเว็บต่างๆ ที่มันมีเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเพจใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นรูปกากบาทอย่างเงี้ยนะครับ ลองไป search ดูนะครับ มีขายกันเกลื่อนเลยนะครับ ถ้ากระทรวงดีนะครับ สามารถปราบพวกนี้ได้นะ มันยิ่งจะทำให้สังคมปืนของเราน่าอยู่ขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องรายงานทุก 15 วันด้วย แสดงว่าเจ้าหน้าที่ต้องได้ทำงานทุกๆวันแล้วแหละนะครับ ภาพข่าวนี้นะครับเล็งขึ้นทะเบียนบีบีกันสิ่งเทียมอาวุธปืนอันนี้ ถ้า blank gun เนี่ยผมเห็นด้วยอยู่แต่บีบีกันนี้มันไม่รู้จะเอาไปทำยังไงนะครับถ้า blank gun เนี่ยมันมีเข็มแทงชนวนเนี่ยผมไม่ดู มีเข็มแทงชนวน เหมือนกับปืนจริง แต่โครงสร้างมันก็ไม่แข็งแรงเท่าปืนจริงหรอกนะครับวัสดุอะไรมันก็ยังไม่เท่าปืนจริง แต่ถ้าจะให้ขึ้นทะเบียนเนี่ยผมยอมนะครับผมยอมเพื่อได้ให้ปืนนี้อยู่กับผมนะครับ ดีกว่ายึดไปนะครับ ถ้าจะให้ขึ้นทะเบียนอะไรยังไงเนี่ยผมเอาไปแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวนี้ประมาณนี้นะครับ ผมมาเล่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ8มาตรการแล้วก็ได้แสดงความรู้สึก ที่ ผม รู้สึกทั้งหมดออกมาแล้วนะครับ ว่าผมรู้สึกยังไง ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าในอีก part หน้านะครับ ในส่วนของ ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่า ทำไมคนเราถึงต้องมีปืนนะครับทำไมสังคมของปืน สังคมของคนมีปืนที่ถูกกฎหมายเนี่ยทำไมโดนโจมตีอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ โดนข่าวประโคมมาเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยทำไมถึงต้องเล็งมาที่ชี้มาที่คนมีปืนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าในอีก EP หน้าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับส่วนนี้นะครับผมมานำเสนอในส่วนของ8มาตรการระยะสั้นของรัฐบาลนะครับที่ นำเสนอออกมานะครับเขาก็น่าจะดูเสียง กระทบจากประชาชนบ้างครับว่ามีใครเดือดร้อนบ้างมีใคร อันนี้บ้างนะครับเป็นมาตรการที่ออกมาถ้ามีผลบังคับใช้มีหนังสือเวียนออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยน่าจะ ต้อง ทำแบบนั้นจริงๆนะครับส่วน ขั้นตอนวิธีการอะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้ออกมาว่าต้องเอาไปขึ้นทะเบียนยังไงทำอะไรตรงไหนครับยังไม่มีเพราะว่าเท่าที่ผมสอบถามทางที่ว่าการอำเภอเขาก็ยังไม่มีระเบียบในส่วนของการนำบีบีกันกับแบงก์กันไปขึ้นทะเบียนนะครับเพราะว่าผมมีอยู่นี่ก็ประมาณ10กระบอกครับปืนบีบีกันทั้งปืนยาวปืนสั้น เดี๋ยวผมก็จะขนไปหมดนี่เลยนะครับถ้าเขาจะให้ขึ้นทะเบียนจริงๆ โอเคนะครับก็ประมาณนี้มาวิเคราะห์กันประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ Channel จันเดียก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับเดือดแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ